กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว SAITAME ทุกคนนะผม แล้วก็แฟน Story of Season Friend of Mineral Town ทุกท่านเลยนะผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะผมวิธีการหาผลไม้แห่งพลังนะผมหรือว่า Power Berry รวมไปถึงกัปปะเบอร์รี่นะผมให้ทุกคนนะผมหลังจากที่มีคนเรียกร้องมาค่อนข้างมากนะผมโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าที่ผลเบอร์รี่ลูกแรกครับผม Power Berry ลูกที่หนึ่ง ลูกแรกเนี่ยนะครับผมเราจะเก็บได้จากการขุดดินภายในฟาร์มของเรานะผมซึ่งก็ง่ายๆเลยผมก็คือขุดดินไปในฟาร์มเรื่อยๆแล้วก็อยู่ที่ดวงเลยผมว่าเราจะหาเจอช้าหรือว่าเร็วนะผมส่วนใหญ่ก็มักจะได้ผลเนี่ยเป็นผลแรกๆกันนะผมซึ่งมันหาไม่ยากหาได้ในฟาร์มง่ายๆเลยนะครับ Power Berry ผลที่สอง ผลที่สองนะผมก็ได้จากการโยนของให้นางฟ้านะผมทุกวันนะผมเป็นเวลา สิบ วันนะผมก็คือวันละ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง วันเนี่ยนับเป็น หนึ่ง ครั้งนะครับซึ่งการโยนของให้นางฟ้าเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้โยนเรื่อยๆทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ของพิเศษต่างๆจากนางฟ้าเยอะแยะมากมายเลยนะผม Power Berry ผลที่สาม ผลที่สามเนี่ยนะครับผมเราจะได้จากการที่เราเนี่ยไปขุดดินในเหมืองแร่นะผมที่อยู่ด้านหลังบ่อน้ำร้อนนะผมในชั้นที่ ร้อยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องขุดดินในเหมืองแร่เนี่ยลงไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ร้อยนะผมซึ่งก็ภายในชั้นที่ร้อยถ้าเราขุดดินไปเรื่อยๆเราจะมีโอกาสที่จะพบมันนะผมซึ่งถ้าจะเอาให้ชัวร์เนี่ยก็แนะนำว่าให้ save ไว้ที่ชั้น เก้าสิบเก้า ก่อนนะผมแล้วก็ค่อยขุดลงไปชั้นที่ร้อยแล้วก็ลองขุดหาเรื่อยๆนะครับผมจะได้หาเจอแน่นอน Power Berry ผลที่สี่ ผลที่สี่เนี่ยนะครับผมจะได้จากการขุดเหมืองแร่เหมือนกันนะผมแต่จะเป็นเหมืองแร่ในช่วงฤดูหนาวที่อยู่กลางทะเลสาบนะผมแต่ไอเหมืองเนี้ยจะอยู่ไม่ลึกมากก็คืออยู่ที่ชั้นที่ สิบเก้านะผมซึ่งง่ายกว่าชั้นที่ร้อยแน่นอนขุดไปไม่ลึกมากนะครับแล้วก็มันจะขุดได้เฉพาะช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะผมเพราะว่าถ้าไม่ใช่ช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราจะไม่สามารถเดินเข้าไปในเหมืองแร่อันนี้ได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมแนะนำว่าให้ save ไว้ที่ชั้นที่ สิบแปด ก่อนที่ลงไปที่ชั้นที่ สิบเก้า ในการขุดนะผมเพื่อความปลอดภัยในการหาเจอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ Power Berry ผลที่ห้าผลที่ห้านะผมก็สืบเนื่องมาจากผลก่อนหน้าที่ไปขุดในเหมืองแร่ใช่ไหมแต่อันนี้เราไม่ต้องขุดในเหมืองแร่เลยเราเดินอ้อมไปด้านหลังก่อนเข้าเหมืองแร่นะผมไปสำรวจบริเวณด้านหลังเหมืองแร่นะครับเราจะได้เบอร์รี่อันนี้มาแบบง่ายๆเลยแค่เดินไปเก็บแล้วก็กินได้เลยนะผม Power Berry ผลที่หก ผลที่หกเนี่ยนะผมจะได้จากการที่เราเนี่ยแลกของรางวัลในช่วงเทศกาลแข่งม้าฤดูใบไม้ผลิหรือว่าเทศกาลแข่งม้าในฤดูใบไม้ร่วงก็ได้นะผมในราคา เก้าร้อย เหรียญพนันม้านะครับซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ยากแต่ยากตรงที่เราต้องไปพนันม้าให้ได้แต้มมาเยอะๆนะผมแน่นอนว่าเราต้องมีเงินจำนวนหนึ่งก่อนถึงจะสามารถพนันม้าแล้วได้แต้มมามากพอที่จะซื้อเบอร์รี่ผลนี้ได้นะผมพอเรามีเงินจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ save ก่อนที่จะเข้าไปเดิมพันนะเพื่อความปลอดภัยในการเดิมพันเผื่อเราเดิมพันพลาดนะผมแต่ถ้าไม่รีบนะครับก็แนะนำว่าให้เดิมพันตอนที่เราสามารถเอาม้าของเราเนี่ยเข้าไปแข่งได้นะครับอันนี้ก็จะชัวร์หน่อยเพราะว่าถ้าม้าเราชนะเราก็ได้แน่นอนนะครับ Power Berry ผลที่เจ็ด Power Berry ผลที่เจ็ดเนี่ยผมจะได้มาจากการที่เราเนี่ยเป็นแชมป์ในเทศกาลแข่งม้าฤดูใบไม้ผลิหรือว่าใบไม้ร่วงก็ได้นะผมถ้าเราได้แชมป์ครั้งแรกเนี่ยเราจะได้เบอร์รี่มาครอบครองเลยนะผมอันนี้ก็ไม่ยากนะผมเทศกาลแข่งม้าการที่เราจะได้แชมป์เนี่ยเราต้องพยายามเอาม้าของเราเนี่ยขี่บ่อยๆนะขี่วิ่งไปวิ่งมาบ่อยๆมันจะมีค่าเกรดให้ดูว่าม้าเราเนี่ยมีความสามารถในการวิ่งมากขนาดไหนแล้วนะผมยิ่งเราเก่งมากเนี่ยเราก็ยิ่งมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ Power Berry ผลที่แปด ผลที่แปดเนี่ยเป็น Power Berry ที่เป็นรางวัลในการชนะเทศกาลแข่งคาบจานร่อนของสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงมานะผมซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงจากแวนนะผมในวันที่สิบห้าของทุกเดือนนะครับซึ่งการที่แวนจะเข้ามาขายของที่ลานกว้างเนี่ยเราก็ต้องโยนของให้นางฟ้าให้ครบตามที่กำหนดนะผมถึงจะสามารถให้เขามาขายได้ซึ่งเดี๋ยวเรื่องสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีเป็นการแนะนำแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าถ้าทำมาแล้วเนี่ยผมจะแปะลิงก์เข้าไว้ข้างบนตรงนี้ให้เลยนะครับเป็นการ์ดให้ว่าเออนี่วิธีทำสัตว์เลี้ยงเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเนี่ยทำยังไงนะครับซึ่งวิธีชนะเทศกาลนี้ก็ไม่ยากนะผมคุณต้องเดินไปดูที่ป้ายก่อนนะครับป้ายที่อยู่ในเทศกาลเราจะเห็นว่า scoreboard คะแนนสูงสุดเนี่ยคือเท่าไหร่แล้วเราต้องปาจานร่อนให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยทำลายสถิติให้ได้แค่นี้ก็จะได้เบอร์รี่มาครองแล้วนะผมของเทศกาลนี้ Power Berry ผลที่เก้า Power Berry ผลที่เก้าเนี่ยผมได้จากการซื้อในร้านขายของชำแบบง่ายๆเลยนะผมในราคา หมื่น จี นะผมแต่ก่อนที่เขาจะเอาเบอร์รี่อันนี้มาขายในร้านขายของชำเนี่ยเราจะต้องมีเตียงขนาดใหญ่ในบ้านก่อนครับซึ่งเตียงขนาดใหญ่ในบ้านเนี่ยเราจะต้องอัปเกรดบ้านเป็นระดับสูงสุดนะผมแล้วก็เอาไปซื้อเตียงจากช่างไม้นั่นเองนะผมถึงจะสามารถซื้อเบอร์รี่ผลนี้จากร้านขายของชำได้นั่นเองครับ Power Berry ผลที่สิบ Power Berry ผลที่สิบเนี่ยได้จากการที่เราเนี่ยต้องตกปลาที่ทะเลในฤดูหนาวนะผมด้วยเบ็ดระดับห้าขึ้นไปนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้ดวงในการตกหน่อยนะครับโดยที่เราเนี่ยต้องเหวี่ยงเบ็ดบริเวณประมาณนี้นะเพราะผมลองตกดูจากตรงนี้แล้วผมได้นะผมก็คือตกไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสตกได้นั่นเองครับผมด้วยการเหวี่ยงเบ็ดด้วยการชาร์จให้เป็นเลขห้าขึ้นหัวนะผลไม้ของกัปปะโอเคครับผมผลนี้เป็นผลสุดท้ายแล้วก็เป็นผลพิเศษที่แถมมานะผมก็คือผลเนี้ยจะช่วยเรื่องของการเพิ่มค่าความสูงสุดของความเหนื่อยล้าได้ก็คือเราจะอึดมากขึ้นไอ้ค่าที่หน้าเราแบบหน้าบึ้งหน้าเหนื่อยอะไรเงี้ยมันจะมันจะอึดขึ้นนะครับผมก็คือจากการที่เรากินผลกับปะเบอร์รี่อันนี้เข้าไปนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้มันมาด้วยการที่เราเนี่ยนำแตงกวานะผมไปโยนที่ทะเลสาบจำนวนสิบครั้งนะผมซึ่งหนึ่งครั้งนับหนึ่งวันเท่านั้นนะวันหนึ่งโยนได้หนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้ถ้าโยนครบสิบครั้งแล้วเนี่ยกัปปะก็จะเอาเบอร์รี่กัปปะเบอร์รี่หรือว่าผลไม้ของกัปปะเนี่ยมาโยนให้เรานะผมง่ายๆเลยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับสิบวันโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการเก็บรวบรวมผลเบอร์รี่แล้วก็ผลไม้ของกัปปะนะผมที่เราเอามาแชร์กันวันนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนที่กำลังเล่น Story of Season อยู่นะผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ